คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
ก็สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะช่องน้องมหาเรานะวันนี้เนี่ยเรามาตามอัตราการแตกของเกมมาจองเว 1นะครับผมนะก็มีอัตราการแตกกันมาในตัวกลุ่ม bonus time อีกแล้วเนาะใครที่สนใจนะอยากจะไปดูอัตราการแตกเทคนิคการเล่นต่างๆเนี่ยก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผมก็สามารถไปตามกันได้เลยนะ ก็ไปทุกคนเข้าเกมกันเลยดีกว่าวันนี้มารีบนิดนึงนะเพราะว่าก็ใกล้จะหมดเวลาโบนัสแล้วโอ้โหเป็นอย่างนี้อีกแล้วนะ เกมค้างอีกแล้ว ตลอดเลยนะหลายรอบมากช่วงนี้ เรานี่โดนประจำไม่รู้ว่าใครจะโดนแบบเราบ้างนะ
东园一点红。
ก็วันนี้เนี่ยน่าจะรีบกันนิดนึงครับเพราะว่า อัตราการแตกก็ใกล้จะหมดแล้วตามมาช้ามากทุกคนวันนี้ มาในช่วงแบบรอบเย็นๆแล้วนะ
五条。
เอาไว้เปิด160มาสวยๆแล้วนะ185 บาท เดี๋ยวเน้นออโต้ไปก่อน30ไปเลยเป็น5วันนี้เราน่าจะเน้นกันยาวๆกับการออโต้แล้ว ทรงและคลิปน่าจะเร็วรุ่นวันนี้ <laughs> เปิดมาคอมโบไม่มีอะไรแล้วนะ โอ้ นี่คือพยายามไล่ออโต้แบบสุดๆแล้วนะ กำไรหายไปหนักเลยอะ ไม่เป็นไรวันนี้ก็ เล่นตามเท่าที่เวลาโบนัสไหวแล้วกันนะครับผมเพราะว่าตามมาช้าด้วยแหละ ที่จริงว่าจะเล่นตั้งแต่รอบเช้าแล้วนะแต่ว่าอัตราการแตกมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เราก็เลยมาตามรอบนี้เนี่ย
条。
ก็ลองแต่เช้ามาแล้วโอ้โห
东园一点红。
กว่าจะมารอบนึงแล้วนะ คือนานนะมาจองเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมาแบบทุกรอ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 บแล้วนะต้องไปลุ้นกันเอาแต่ว่าก็ บางคนเนี่ยอาจจะไม่ถูกกับค่าย PG อาจจะไปเล่น GP Joker Relax อะไรเงี้ยก็ ค่ายๆพวกนี้เนี่ยก็เล่นได้แล้วนะมีอัตราการแตกแจ้งมาเหมือนกันนะครับผมอยากไปตรงไปตามเนี่ยก็ สามารถเข้าตัวกลุ่มบริษัทได้เลยนะครับผมเดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะฮะ
5条，2条。
二条，东园一点红，
红中，
东园一点红，
เอาเว้ย1 บาท1 บาทก็มีเอา bet 5 combo อุ้ยเรียบร้อยยังไงตรงนี้จ่าย90เปิดมาด้วย5ขีด120 บาทสวย216ไปงามๆเลยกำไรน่าจะมีแล้วแหละวันนี้ ขอเป็น bet 7แล้วกันนะต่อไปเนาะคือวันนี้ผมขึ้น bet เร็วนะไม่ใช่ว่า
可以看到
เฮ้ยไม่ใช่ว่าทำไมเล่น bet หนักอะไรเงี้ยวันนี้รีบนะรีบ
五条，
นิดนึงก็เลยเอ้ยลองขึ้น bet เล่น bet สูงเล่น bet เร็วกันบ้างปกติเราจะไล่แบบ1 2 3 5อะไรเงี้ย4ขอเว้นแล้วกันนะ
五条，
1 2 3 5
东园一点红，
6 7บ้าง9บ้าง10บ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าวันนี้เนี่ยคือเปิด3ปุ๊บขึ้น5เลย เปิด3ขึ้น5ขึ้น7เลยขึ้นเร็วมากกว่านี้ ก็เดี๋ยวไปลุ้นเอาแล้วกันว่ากำไรมันจะได้หรือเปล่า หรือว่าจะขาดทุนกี่บาท
二条，
ผมก็ไม่ชัวร์นะว่าอัตราการแตกมันจะไอ้นี่ไงมันจะมาสูงหรือต่ำอะไรเงี้ย
二条，
แต่โดยเฉลี่ยนะทุกนะนับมาจอง1กับมาจอง2เนี่ยผมให้มาจอง1มากกว่านะ มาจอง1คนจะเล่นกันเยอะกว่า เพราะว่า มันคลาสสิกทุกคนมันคลาสสิกมันเป็นแบบธรรมดาเลยที่ คนเล่นกันเยอะมากนะมาจอง1เนี่ย
二条，
ผมว่าส่วนมากคนน่าจะชอบ combo แรงๆมากกว่า combo บ่อยๆ combo บ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปลุ้นเอาก็ได้จากตัวทองแล้วเรียบร้อยฟรีเกม bet 7มาแล้วนะ คือไปลุ้นเอาก็ได้แต่ว่า ถ้านับการจ่ายของตัวแพงจริงๆเนี่ยผมให้มาจองเว1ชนะมาจองเว2เลย นะทั้งมาม่าทั้งหงจุงอะไรเงี้ย ลงจอง1บ่อยมาก ลงบ่อยมากแต่ combo ไม่ combo ว่ากันอีกเรื่องนึง นะ แต่ combo บ่อยจริงๆคือเล่นได้แบบยาวๆอ่ะเพลินๆอ่ะจอง1โดน แต่ก็ขอเป็นคนที่อาจจะทุนเยอะนิดนึงทุนแบบไม่ได้แบบน้อยมากอะไรเงี้ยถ้าหลักสิบเนี่ยก็ต้องทำใจกันนิดนึงนะเล่นรอดบ้างไม่รอดบ้างเนาะ <laughs> ทุนแบบหลัก1 บาทเงี้ยบางคนแบบเติม20 30มาเล่นอะไรเงี้ยผมว่ามันเล่นได้นะ แต่ว่าก็ต้องลุ้นกันนิดนึงต้องวัดดวงกันนิดนึงนะทุกนะ
五条，
แต่ถ้ามีหนักมาเล่นเลยเนี่ยผมว่าเอาหนักมาเล่นทีเดียวเลยดีกว่าแล้วก็หาเทคนิคหาเวลาโบนัสมาเล่นมาตามเอาดีกว่า
二条，
มันจะ work กว่าเนอะนะ ดีกว่าการที่แบบมาเล่นทุนน้อยแล้วก็เติมทีละรอบสองรอบรอบสองรอบเนี่ยมันเสียเวลาด้วยนะครับผมแล้วก็
五条，
มันปรับ bet ได้ไม่แบบ
一点红，
ไม่กว้างพอมันเล่นได้แบบ1 2 3 1 2 3 auto 1 2 3ประมาณเนี้ยมันอยู่ได้ประมาณนี้นะมันไม่เกินนี่หรอก bet ทุนแบบ40 50เงี้ยมันจะไปเล่น bet 7 bet 8เงี้ย3 4 ที4 5 ที6 ทีก็หมดละ มันอยู่ได้ไม่นานนะ bet สูงเนาะ แต่ถ้าใครที่ฟลุกแตกมาเลยก็คือดวงสัสๆเลยนะ ดวงสัสๆเลยนะถ้าใครที่แบบเล่นแบบทุนน้อยแล้ว bet สูงอะไรเงี้ย มันมีโอกาสเป็นไปได้หมดนะมันไม่มีแบบไหนที่เป็นไม่มีโอกาสเป็นไปได้เลยมันมีโอกาสเป็นไปได้หมดแต่อยู่ที่ว่า เฮ้ยจังหวะเราเล่นอะดีหรือเปล่าตามอัตราการแตกหรือเปล่า มีช่วงเวลาดีๆมีเทคนิคดีๆหรือเปล่า ยังไงเนี่ยผมพูดเสมอนะในทุกคลิปเลยย้ำว่า สิ่งที่สำคัญในการเล่นที่สุดคืออัตราการแตก คือเปอร์เซ็นต์การแตก ไม่ว่าทุกคนจะหาเทคนิคโคตรพ่อโคตรแม่แตกขนาดไหนเปอร์เซ็นต์สูงขนาดไหน มาเนี่ย แต่ถ้าตามเวลาโบนัสต่ำๆเลยเนี่ยแบบ เอาวันนี้มาสัก40 30เงี้ยทุกคนก็ โอกาส70กับ 80% ที่ทุกคนที่ควรจะได้เนี่ยมันเสียไป มันก็มีโอกาสที่จะได้น้อยกว่าทุกคนก็คือจะเสียเยอะกว่านั่นแหละ เปิดด้วยเขียวแถวแรกโอ้โห ถ้าเขียวแถวแรกมาบอกเลยว่าบันเทิงทุกคน โอ้โหคอมโบ แม่งวันนี้ขึ้นเร็วมากทุกนะพันจง1,700เนี่ย ปกตินี่เป็นพันนี่คือไล่กันแบบเป็นจะ10 นาทีเลยนะ10-20 นาทีเลยนะ แต่วันนี้ถือว่ามาดีแล้วนะผมตามตอนใกล้เวลาโบนัสจะหมดพอดีไง คนก็น่าจะ ไม่ค่อยเล่นกันละ นะก็คงเหลือแต่ผมเล่นกันไม่เยอะหรอก แต่เขาก็ไปรอรอบต่อไปนะแต่ผมขอเล่นรอบนี้ให้จบเลยแล้วกันนะ โอ้เริ่มไม่มาแล้วว่ะ bet 7เปลี่ยนบ้านดีกว่าขอเป็น bet 5วกกลับวกกลับวกกลับ auto 30ไป
东园一点红，东园一点红。
มาเรียบร้อยยังไง สวยจัด156มาเว้ย มาเว้ย bet 5ก็มาเว้ยสู้เขาหน่อยหนุ่มแต่กำไรตอนนี้เนี่ย ได้นะแต่ว่า ถ้านับจากที่เราไปแตะสูงสุดเมื่อกี้เนี่ยประมาณ 1,700 1,800 อ่ะก็หายไป 300-400 ก็หนักเลยนะ เจอ bet 7เข้าไปเมื่อกี้นะ bet 5ก็พอได้มาอยู่อะ เดี๋ยวผมกดมือย้ำอีกหน่อยแล้วกันนู่นนะก็จะหมดเวลาละจะไปแล้วนู่นนะ ตอนนี้เหลือไม่เยอะละ แรกว่าวันนี้ว่าจะไปเล่นจอง2ด้วยซ้ำนะแต่จอง1มันมาไง ก็ต้องจัดกันหน่อยแล้วกัน ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปตัวอย่างแล้วกันสำหรับตัวกลุ่มพัฒนานะใครที่สนใจอยากจะเข้าเนาะผมขึ้นตัวอย่างไปแล้วกันนะอาจจะไม่ได้แบบตรงเวลาโบนัสที่ผมเล่นตรงนี้เป๊ะๆแต่ว่าให้ดูบรรยากาศแล้วกันให้ดูว่าเฮ้ย ตัวกลุ่มมันเป็นยังไงอัตราการแตกมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าใครที่อยากดูแบบตรงจริงๆเนี่ยไปดูในตัวกลุ่มเอาง่ายกว่าแล้วนะไม่ต้องมารอดูแบบคลิปเอ้ยผมลงอะไรเงี้ยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยตอนนี้แล้วนะผมใกล้จะหมดเวลาละถ้าผมลงคลิปไปเนี่ยคือหมดเวลาแล้วก็คือทุกคนตามไม่ตรงแน่นอนทุกคนจะมาตามดูจากตรงนี้ไม่ได้แน่นอนนะ ก็ต้องไปรอรอบใหม่อะไรเงี้ย ก็ดูกันเอาเองนะตัวกลุ่มง่ายง่ายสุดนะไม่ต้องแบบมารอคนนั้นคนนี้บอกว่าอัตราการแตกเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็พอเราอยู่ในตัวกลุ่มปุ๊บเราได้อัตราการแตกเราไปหาเทคนิคเราไปหาทุนแค่นั้นเองนู่นชิวๆเลยนะครับผมแล้วก็อยู่ในตัวกลุ่มเนี่ยสามารถดูได้ตลอดเลยไม่มีแบบ วันหมดอายุนะ <laughs> ไม่มีไม่ใช่ว่าเข้าในตัวกลุ่มมาแล้วแบบหมดเวลาเอ้ยออกกลุ่มไปอะไรเงี้ยไม่มีแล้วนะคืออยู่ได้ตลอดถาวรนะครับผมอ่ะทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกัน 1,600 ทุกนะวันนี้กำไรเนี่ยดึงมาได้สุดๆประมาณนี้ละ ไม่น่าจะไปต่อได้แล้วนะก็ถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับผมนะกดกระดิ่งไปด้วยเผื่อว่าผมมีเกมใหม่ๆเนาะเกมใหม่ๆเข้ามาเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ได้กันทุกคนนะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะสวัสดีครับผม